เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับบิด Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Go Go Samkok นะครับ วันนี้มีก็ขออนุญาตทำวิธีซาลาเปาแบบใหม่ก็คือ ขุด 1,200% ครับ มันจะปล่อยเอาบูคิกเลยมันจะพังทั้งไร่เลยนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตพาให้ดูครับมันฮาดี ซาลาเปาเต็มตลอดครับบอกเลยนะ เดี๋ยวเราเตียวหุยมาครับ เตียวหุยไปส่งแล้ว เต็ม โอ้โนเต็มไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ นี่ชีถืออโดเคนนี่โอ้โหเป็นไงหายไปทั้งยอดเลยครับ ตอนนี้หมีมีตัว 1,200% เนี่ย อยู่กี่ตัวครับเนี่ย2ตัวนะ ก็ทั้งเตียหุยมันก็ปล่อยเอาบูคิกเหมือนกันนะครับ โอ้หายไปทั้งไร่เลยดูดิ มันยิงทีเดียวก็คือว่า เต็มครบ300เลยครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวลองมันยิงนะอันนี้ต้นไม้เกิดแล้วนี่ชิ้นนี่เดี๋ยวเตียวหุยมาครับ เอาพี่หุยว่าไง พี่หุย อ๋อนี่พี่หุยยิงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอได้เลย สี่ชิ้นคืออโดเคน1,200% เตียวหุยว่าไงเตียวหุย เอาเฮ้ยเตียวหุยกูไปไหนวะเอาเตียวหุยเอาไง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มัน 400% ครับเดี๋ยวเราต้องดูตัว คือตอนนี้ของหมีมันเต็มตลอดเลยไง มันก็เลยแบบ ซาลาเปานี่หมีก็เอาคนทำแบบไอ้นี่เลยนะ400 500 600% เลยนะครับ มันก็ได้อยู่แค่นี้ ซาลาเปาจะเต็มอยู่ 30,000 เพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆขยันเปิดตัวเปิดแค่เกมทิ้งไว้แค่นี้ซาลาเปาก็เต็มตลอด เพื่อนๆก็จะสามารถอัพเลเวล80อย่างรวดเร็วเลยนะ แต่ว่าหมีไม่ค่อยมีเวลาเปิดหมีเล่นเกมอื่นเยอะมากตอนนี้นะ ก็เผื่อเป็นเทคนิคนะครับ เดี๋ยวดูไว้ดิ เต็มทุกคนน่ะยิงทีเดียว ทีมนักรบ4คนทำไงครับ เกมอะไรวะ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวข้าวมันก็เกิดแล้วแหละ ตามเข้าไปครับไปดูนี่ชิ้นคืออับบูคิกโอ้โห ดิเจ้าชิ้นคืออับบูคิกปล่อยทีเดียวเต็มเลยครับ300นี่ขวางทางแล้วเหรอนี่ไงเจ้านายท่านปล่อยอับบูคิกโอ้โหเต็มอย่างเดียวเป็นไงสุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเทคนิคการปั่นทำซาลาเปาแบบนี้แป๊บเดียวได้1,000แล้ว เนี่ยเพื่อนๆก็พยายามเก็บครับแล้วก็มาอัพเลเวล80ให้หมดที่สำหรับผู้เล่นมาใหม่นะครับมีคนถามว่ากวนอูสามารถเปิดฟรีได้ไหมเปิดผมอยากได้กวนอูทำไงครับถ้าไม่ซื้อ ก็ ไม่ยากเลยครับก็เปิดตู้เลยครับนี่ นี่มีจะบอกเลยนะ ถ้าเกิดจะเล่นกวนอูแบบโจ๊กแบบจริงจังเก็บทองไว้เลยครับรอประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละมันจะมีตู้ของเบ้งมาเนี่ยมันจะเป็นตู้โจ๊กเพื่อนๆกดรัวๆเลยครับเพราะว่าตัวดีๆสุดก็จูกันเหลียงเตียวหุยกวนอูเล่าปี่แล้วก็ ไม่มีจูล่งนะตู้เนี้ยนะแต่เอาเป็นว่าถ้าปั้นจริงๆ4ตัวข้างบนที่หมีบอกเนี่ยคือ top tier เลยครับหมีก็ใช้อยู่ ถ้าจะเอา combo ก็3พี่น้องเลยเตียวหุยกวนอูเล่าปี่นะ combo ก็คือเตียวหุยมันจะเอาโคระโคงเป่าแล้วมันจะกระเด็นส่วนเล่าปี่มันจะปาตุ๊กตาวูดูมันจะกระโดดสูงแล้วกวนอูก็ปั่นต่อตายเลยโหดมากๆอันนี้ปั้นได้แล้วก็มีตัว top tier อย่างนายท่านมาด้วยนะครับก็สามารถปั้นได้เลยอันนี้สำหรับคนถามมาอย่างตะกี้เลยนะว่ากวนอูหาจากไหนไม่ต้องเติมก็เปิดตู้นี้ แนะนำนะจะเล่นกวนอูเก็บทองดองเลยครับผ่าน2อาทิตย์แล้วก็ค่อยเปิดจบเลย เดี๋ยวมันจะมีตู้อื่นมานะครับสมมุติ อันนี้บอก step การทำทีมนะของหมีนะทำโจ๊กก่อนครับนี่เห็นไหมมี4ดาวแล้วนี่มีได้เตียวหุยมาอีกตัวแล้วเนี่ยถ้าได้เตียวหุยอีกตัวมี5ดาวสบายแล้วเล่าปี่ยังไม่ได้ ก็ถ้ามันมีตู้ season ของฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งเพื่อนๆก็ทำให้มันตันทีละฝ่ายยังมีเอาโจ๊กให้ตันก่อนอ่ะต่อไปก็เห็นไหม มันก็จะมีตู้ของใครของวุยมานะครับนี่ตู้วุยก็จะเป็นตู้นี้กุยแกถามว่าตู้นี้เก่งไหมเก่งนะกุยแกเป็นตัวฮิวแฮหัวตู้แฮหัวเอียนพวกนี้ top หมดแต่ไม่มีโจโฉจะได้ยังไงวะเนี่ยโจโฉนี่คือตัว top top เลยแต่ไม่เป็นไรครับจริงๆไอ้ตรงนี้เก่งหมดเลยไอ้มิยาโมโตะโยชิเนะนี่ก็เก่งเขาทูก็เก่งแฮหัวเอาเป็นว่าซ้ำ4ตัวข้างบนที่หมีบอกก็สามารถปั้นได้เลยเอาทีมวุยให้สุดอันนี้หมีได้ข่าวนะเดี๋ยวตู้จกออกไปเสร็จต่อไปจะเป็นตู้งอนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำทีมไล่ step กันไปได้เลยนะครับเช่นทำจกตันก่อนเอาทำวุยต่อเห็นไหมเราก็ได้2ทีมต่อไปก็เป็นงอตัวเก่งมีใครบ้างไทซูจู้มีแจก3ตัวแล้วก็อุยกายทำง่ายแล้วก็ซุนเกียรหรือจิวยี่เนี่ย4ตัวเนี้ยซ้ำเยอะๆทำเลยครับตัวไหนก็ได้ จิวยี่กับซุนเกียนเก่งมากแต่มันหายากครับต่อไปวีรชนก็ลิโป้ top สุดแล้วแล้วก็ตั๋งโต๊ะแล้วก็ ตัวผู้หญิงเนี่ยมันชื่ออะไรนะเตลเซียนแต่มียังเปิดไม่ได้นะครับ เอาซูมาเทคโชก็พอได้อยู่นะแต่ลิโป้มันเก่งสุดแล้วแต่เปิดยากนะครับ ไร้อำนาจก็ตัวมันมีไม่กี่ตัว ก็นายท่านอันธพาลแล้วก็ เนี่ยเก่งหมดเลยพวกจอมยุทธกระบี่ไอหงกิวดงเนี่ยอันนี้เก่งแล้วก็หงอคงอ่ะพวกเนี้ย ถ้าเปิดได้ก็เก่งพาราดินมาอยู่ในตู้นะถ้าจะเปิดนะครับก็นี่แหละการทำทีม ทำยังไงบ้างเดี๋ยวมีขออนุญาตอธิบายให้ฟังนะครับ พยายามให้ลงเป็นก๊กเดียวเห็นไหมจกก็จกงอก็งอวุยก็วุยเป็นฝ่ายม่วงก็ฝ่ายม่วงแต่ว่าหมีไม่มีตัวฝ่ายม่วงตัวหนึ่งก็เลยเอาลิโป้มามันจะไม่ combo ครับก็แค่เอาตัวฝ่ายเดียวกันแล้วก็พยายามเอา combo ให้มันลงตัวกันอย่างเช่นแบบของโจ๊กก็แบบเริ่มมาเตียวหุยเปิดใช่ไหมแล้วเล่าปี่มันจะตามปลาตุ๊กตาใส่เสร็จมันกระเด็นแล้วกวนอูก็จะกระโดดสับ3ทีตายแน่นอน combo ของ combo ของงอก็จะเป็นซุนเกียนเปิดก่อนมันจะปาเป็นไอ้นั่นอะอะไรนะตาหยกตกลงมากระโดดสูงแล้วไทซูจู้ยิงตามถ้าเกิดเพื่อนๆมีจิวยี่จะ combo ตามนะมันก็จะดีกว่าแต่ว่าจิวยี่หมีเปิดได้แค่ตัวเดียวนะครับต่อไป combo ที่3ก็ต้องมีโจโฉอะถ้าจะเอาแบบเทพๆนะโจโฉ แล้วก็แฮหัวเอียนแฮหัวตุ้น3ตัวนี้ combo โหดมากหรือว่าจะเป็นในส่วนกุยแกก็ได้ก็ประมาณนี้ครับพยายามหาตัว combo เป็นสีเดียวกันแค่นี้ครับจบแล้ว ถ้าไม่ผ่านด่านไม่เป็นไรก็ทำซาลาเปาเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียว 3,000 แล้วดูดิเห็นไหม ทำซาลาเปาอัดให้เลเวล80ทั้งหมดก็จะผ่านด่านเนี่ยของหมียังเลย ตอนนี้แค่จก80เพราะว่าหมีไม่มีเวลาเปิดถ้าเปิดอะแป๊บเดียวประมาณสักวันวันหนึ่งก็เต็มหมดแล้วถ้าเปิดอะ ถ้าไม่ผ่านก็พยายามทำทีมครับ <coughs> ขออภัยครับพยายามทำทีมให้เลเวล80หมดเลยทุกฝ่ายแค่นั้นครับแล้วก็ลงสู้ผ่านแน่นอนคือตอนนี้ทุกวันนี้ที่ไม่ผ่านกันเกิดขึ้นมาจากว่าอะไรครับเราเลเวล80แค่ทีมเดียวไงถูกไหม นี่รีวิวทีมจกพอดีแล้วไม่รู้กูจะแพ้ไปนะเนี่ย นี่ครับนี่เตียวหุยกระทืบนี่ไงเตียวหุยปล่อยโคงครับเราปีว่าไงได้เลยน้องสามนี่ตุ๊กตาวูดูกางเกงในกูนี่ปลาสามมันนะกวนโอซับโอ้โห โอ้โหกวนโอมันจะหมุน3ทีแต่นี่ทีเดียวก็แตกแล้ว combo โหดมากของโจ๊กอะถ้าเตียวหุยเปิดก็คือตายศพหนึ่งแน่ๆดูกวนอูฟาดที500ครับ เทพเจ้าสงครามครับซีซั่น2ต่อจากลิโป้ ลิโป้นี่ซีซั่น1นะครับมาดินี่ไงกวนอูสับเขาให้ครับอ้าวมีคนกระโดดเสร็จกูมึงนี่ดูกวนอูไม่โหดก็ไม่รู้ว่าไงแล้วสับทีละ5ตายเลยดูดิ กวนอูแม่งหมีบอกเลยนะ5ดาวได้นี่คือแบบพระเจ้าอะดราก้อนเบสกวนอูมันผัดไปนี่เจอหนังสือโป๊เล่าปีครับ กูก็เรียกเสียเลยนะ นี่เตียวหุยเวลาตีมันจะใช้ท่าหมุนครับกวาดทหารดีมากนะเดี๋ยวลองดูน้องสามนะ น้องสามตีแรงครับกวนอูแต่กวนอูตีแรงกว่าเอาดิมาดิมึงมาดิมาดิ เตียวหุยหมุนโชว์หน่อยดิลูก อันนี้ทหารโลมันถึงนี่ไงกูตีหัวแตก เตียวหุยโชว์หน่อยดิลูกโชว์พลังของห้าทหารเสือแห่งจกหน่อยเฮียเหนื่อยแล้ว นี่หนังสือโป๊เล่าปีครับมันโอ้โหน่าจะยิงทางซ้ายเยอะกว่าเยอะเลยนี่ครับดราก้อนเบรกของกวนอูชวับทีเดียวหายทั้งกองทัพครับ แล้วขุนพลมาอีกตัวมันอยู่ไหนวะหาไม่เจอวะ นี่ครับเดียวเนี่ยเตียวหุยมันจะชอบใช้ท่าหมุนครับมันจะกวาดทหารดีมากนะ อ๋อนี่ไงขุนพลมาอีกตัวตัวขวานเนี่ย เราบอกเลยว่าสู้สามพี่น้องไม่ได้หรอกครับนี่ครับเตียวหุยหมุนปั่นจากจักรยานครับ มันอยู่ไหนวะหาไม่เจอวะ ขุนพลมันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ตัวถือขวานนะครับนี่เล่าปีสับอยู่โอ้โหเล่าปีพระเจ้าอาไม่ไหวแล้วนี่ทำพี่ใหญ่กูวะนี่ไงกวนอูกระโดดสับครับเจอหนังสือโป๊กูหน่อยนี่ไงสู้ไม่ได้ก็เจอหนังสือโป๊กระโดดนะถ้ากระโดดก็ต่อฮิตต่อครับอุ้ยเจอด้านคอนเบสับเข้าไปที่กระเด็นไหมไม่กระเด็นหรอโอ้โหเห็นไหมตายเรียบครับ มันกระเด็นไปไหนอ้าวกระโดดเหรออ้าวเตียวหุยคอมโบครับน้องสามได้เลยพี่ใหญ่ปาตุ๊กตาคำสาปนี่3,600ตายไปก่อนไม่งั้นกวนอูเบิ้ลต่อไม่งั้นโหดมาทีมจก แต่จริงๆขงเบ้งโหดนะแต่หมีเปิดไม่ได้นะครับก็มันก็เปิดยากครับขงเบ้งอะนะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกตาครับเผื่อใครจะเล่นโจ๊กนะมีคนถามเยอะพี่หมีครับคุณอูนสายฟรีเล่นทำไมได้ครับแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตแนะนำเทคนิคเลยนะเริ่มมาให้ดองทองเพชรดองป้ายเยอะเลยพอซีซั่น2มันมาแต่ตู้จกเปิดตู้จกให้หมดเลยเทหมดหน้าตัก หรือชอบวุยก็วุยเอาวุยก็โหดครับอ้าวเสร็จ combo ตุ๊กตาวูดู เอาไปนี่3,600กวนอูกระโดดสับต่อครับตัวขาดเอายังไม่ตายเหรอมึงนี่เจอ combo 3จังหวะ สับตายหมดอะกูบอกเลยชั่วโมงนี้ใครจะมาเจอ กวนอูนี่ครับน้องสามหมุนครับผมน้องสามนี่แบบเตียวหุยนี่คือตัวเคลียร์ wave ดีมากครับ อ้าวมีคนกระโดดเสร็จกูดิ เอาไป3จังหวะมึง ตายเลยเป็นไงเฮ้ยเหลือขีดนึงเหรอ โอ้ยเอาขวานสับหัวกูโอ้โหมันสู้ว่ะโอ้โหเจ็บเอากูโดนบ้างแล้วชิบหายไอ้ฝั่งนั้นก็มีกวนอูอ่ะชิบหายได้อย่างนี้เล่นไม่ได้แล้วโอ้โหเราปีกกูตัวขาดโอ้โหมันอาจทำพี่ใหญ่เหรอกวนอูไม่ยอมครับเลยสับมันที่กวนอู เอาดิเอาดินี่ไงนี่ครับเจอหนังสือโป๊ะ ทำลายทัพครับ ต้องมีคนกระเด็นบ้างเหรอวะ มาดินะเตียวหุยเสร็จกูเอากวนอูนี่ว่าเสร็จเลยครับกวนอูเอาไปนี่แหละตุ๊กตาวูดูปึ้งสามมาตายป่ะตายแล้วอะโดเอ้ย เห็นปะผ่านด่านแบบง่ายมากถ้าเราแบบเนี่ยทำ4ดาว5ดาวได้นะครับอันนี้ไอ้แก่สุมาเต็กโชว์นี่ว่ามาดินี่เตียวหุยขอกระโดดหมุนครับโชว์ทำลายทัพก่อนเลยเตียวหุยบอกเอ้ยนี่ตายไป3 4 5ตัวแล้วกวนอูดราก้อนเบสมีคนกระโดดไหม อ้าวมีคนกระโดดนี่ไงเสร็จข้าพเจ้า อาจารย์โอ้โหเหลือขีดเดียวครับเล่าปี่นี่เองนะเนี่ยเล่าปี่เหลือขีดเดียวเสร็จกูชิบหายเล่าปี่เอาหนังสือโป๊มา โอ้โหหนังสือโป๊ กวนอูกันได้ครับตอนนี้โอ้โหเราไม่กระเด็นครับกวนอูบอกแค่นี้ยังไม่เท่าไร ฆ่าเล่าปี่มันก่อนที่เหลือขีดเดียวเล่าปี่ฝั่งตรงข้ามไม่เล่าปี่เรานะครับ ไอ้เหี้ยเล่าปี่มึงยิงอะไรอะไรวะ โอ้โหมันคอมโบ3จังหวะ โอ้โหปล่อยขึ้นเตาอีกเอาคือโอ้โหกวนอูเราเจ็บเหมือนกันครับตอนนี้ ฆ่าเล่าปี่มันเหลือขีดเดียวเองเฮ้ยฆ่ามันหน่อยเนี่ยขีดเดียว กวนอูสับมันหัวมัน พี่ใหญ่ พี่น้องรองพี่ใหญ่พี่ใหญ่เอาเหรอมึงพี่ใหญ่เอ้ยโอ้มันลุมกูคนแก่ก็เอาเหรอกูสับบนอะเทพเจ้าแห่งความอุ้ยมันไปขึ้นเตากูเท่าเตา แค่นี้หยุดฆ่าไม่ได้แล้วกวนอูมึงแย่แล้วไอ้เหี้ยมันเหลือขีดเดียวสับมันหน่อยคนอื่นกูไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้โหมาอยู่กันตรงนี้ นี่กวนอูใส่ดราก้อนเบดครับตายไปตัวครับตอนนี้ไอ้แกมึงจะเอาเหรอนี่ไงกระโดดสับตัวขาดตายไปหนึ่งเอาตายไปสองเลยกวนอูสับทีเดียวตายสองเลยครับบอกเลยกวนอูนี่ของจริงครับไม่ได้เลย เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีคนกระโดดเมื่อไหร่รู้เรื่องแน่นอนนะครับกวนอูบอกสับสับไม่มีเลี้ยง อะไรอะไรทหารโล่เหรอเอาดิเอาดิมากูสับหัวแตกมาดิ อ๋ออันนี้หุ่นพลมันครับไม่น่าทำไมถึกๆเอามาดินี่ นี่เงามังกรเขียวรู้จักว่า จริงๆหมีชอบจูล่งมากกว่าแต่หมีเปิดจูล่งไม่ได้เอามีคนกระโดดครับนี่ดากอนเบดเข้าไปเห็นไหม คอมโบแม่งโหด อ่ะเอาตาหนึ่งไปละ เริ่มเหนื่อยแล้วภาคเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะกวนอูกูก็เหนื่อยเหมือนกันเอาซับมัน เราปีกยิงหนังสือโป๊ได้เตียวหุยหมุนหน่อยแล้ว สับมันเข้าไปครับตอนนี้วงคาราวานกูไม่สนแล้วมา เฮ้ยมีผู้หญิงด้วยว่ะเฮ้ยอ๋ออันนี้ตัวฮิวนี่ไงดากอนเบส ไม่กระโดดว่ะกระโดดหน่อยดิ โอ้ยน้องไม่กระโดดนี่ไงเตียวหุยหมุนโอ้โหเจอตัวอ้าวเสร็จครับ ตุ๊กตาวูดูเอาพี่ใหญ่กูเอาโหพี่ใหญ่ไล่พี่ใหญ่ดูหนังสือโป๊อยู่มันซบที่สุดเลยไม่งั้นมีคนกระโดดแล้วอะไรเงี้ยไม่น่าเลย นี่เตียวหุยเคลียร์ทัพครับมาเลยมาเลยกิกกี้ทั้งหลาย อันนี้ใครวะเนี่ย สื่อธนูด้วย ไม่รู้แล้วกูฆ่าหมดแล้วอันนี้สับมันหัวมัน โอ้ยไอ้เหี้ยมันทุ่มเตียวหุยว่ะเฮ้ยโอ้โหธนูยิงแฮหัวเอียดแน่เลยยิงแบบเนี้ย อ้าวดากอนเบกกวนอูสับมาไม่โอ้โหไม่โดน ผู้หญิงแม่งลงไปสุดเลยตะกี้หนังสือโป๊โดนไหมครับ โดนแต่ว่าไม่กระเด็นโถ่เอ้ยเลยอดคอมโบเลยนะครับ ฆ่าทหารเหรอเอาเหรอจัดมาเลยจะสู้กับกวนอูผู้นี้นี่ไงสับตัวขาดมาดิ ลุมทรงผู้หญิงครับโอ้ยโอ้มันหิวว่ะนี่โอ้เล่าปีขอเจรจาเอาหนังสือโป๊ทุบหน้าครับเล่าปีไม่ยอมโอ้มันหิวยิกๆเลยว่ะเอาไงดี นี่ต้องสามขอหมุนหน่อยครับตอนนี้มาดิอ้าวเสร็จครับอย่างนี้ มาแล้วจ้าพี่ใหญ่เอาไปกางเกงในแบบไม่ซัก36,000ตายดากอนเบส ไม่กระโดดว่ะแต่ไม่อ้าวมีคนกระโดดเสร็จครับมีคนกระโดดก็ต้องจัดให้ไป2จังหวะตายตัวขาดครับนี่พี่ใหญ่ยิงหนังสือโป๊ปิดฉากครับตายไหม เอาไปคอมโบ3พี่น้องเตียวหุยกวนอูเล่าปี เอาจริงเกมนี้มันก็สนุกดีนะ จะได้ระบบมันมีอะไรทำน้อยไปหน่อยเนาะ นี่ไงเจอคอมโบ3พี่น้องเป็นไงล่ะ เอาดิทหารแตกพ่ายตอนนี้เหลือผู้หญิงตัวเดียวแล้วนี่หว่ามาให้กูลุมโซมเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่มาให้เราตีเดี๋ยวนี้นะโอ้เราก็พูดไปได้ เตียวหุยมันปั่น อ้าวเจ๊อยู่ข้างนี้เจอเจ๊แล้วเจ๊ <laughs> ชอบตัวเวลาตัวละครเวลาโดนตีตาถลนโคตรฮาเลยอะมันคู่นีโอเนาะ โอ้ยเจ๊มันโอ้โหมันฮิวโอ้โหฮิวรัวด้วยว่ะอย่างนี้เตียวหุยต้องขอเจรจากันหน่อยแล้วสามพี่น้องลุมโซมผู้หญิงครับสามพี่น้อง ลุมโซมลงแขกเอ้ย <laughs> กูก็นี่ไงตายครับคอมโบ3จังหวะพี่น้องเอาไปกางเกงในแบบใช้แล้วเอาไปเอาไม่ตายก็เสร็จที่กวนอูซับ ไปไงโหดไหม เรียบร้อย บอกแล้วทีมเนี่ยทำโจ๊กอะแม็กเลยรับประกันผ่านทุกด่านแน่นอนนะครับ ซาลาเปามันเต็มเร็วมากเลย คือของหมีมันเก็บได้แค่30,000เองอะ แล้วนี่ก็คือการรีวิวการทำทีมนะครับ ทุกอย่างที่มีรู้มาทั้งหมดก็อาจจะช่วยเหลือผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยสำหรับโก Go Samkok เผื่อใครมีคนถามว่าทำทีมยังไงอ้าวแล้วก็ผู้เล่นสายฟรีอะไร แล้วก็กวนอูแบบไม่เติมได้ไหมได้ครับ เก็บทอง ถ้าเริ่มมาไป save ใหม่เก็บทองเยอะๆเลย ตู้นี้มาใส่เดี่ยวไปเลยมังกรทะยานฟ้าเนี่ยอาจจะโชคดีได้ของเบ้งหลายตัวก็ดีครับ แล้วเจอกันนะครับ